เรื่องนี้ เราต้องศึกษาให้เข้าใจความหมายของนิพพาน และความเป็นมาของลัทธิทั้งหลายเสียก่อนว่า นิพพานมีความหมายอย่างไร และนิพพานแต่ละลัทธิมีลักษณะต่างกันอย่างไร ในที่นี้ผมจะเล่าถึงเรื่องพระนิพพานตามความหมายของพระพุทธศาสนาเสียก่อน แล้วจึงอธิบายตามลัทธิทั้งหลายตามลำดับไป คำที่ว่านิพพานแปลว่าดับ ดับในที่นี้หมายถึงดับเหตุแห่งทุกข์ เหตุแห่งทุกข์ได้แก่กิเลสตัณหา เมื่อดับกิเลสตัณหาอาสวะน้อยใหญ่ทั้งปวงแล้ว เรียกว่าจิตถึงนิพพาน และในภาษาบาลีที่พระพุทธองค์ทรงตรัสไว้ว่า นิพพานังปรมังสุขขัง นิพพานเป็นสุขอย่างยิ่ง ถ้าดับดวงจิตวิญญาณแล้ว จะได้รู้อย่างไรว่านิพพานเป็นสุข ตัวที่รู้ว่านิพพานเป็นสุขนั่นแหละคือดวงจิตวิญญาณ ถ้าไม่มีดวงจิตวิญญาณแล้วก็คงไม่รู้ว่าพระนิพพานมีความสุขอย่างไร การตอบปัญหาธรรมแก่พระสงฆ์หลวงปู่สมชาย ทิตวิริโย ณ ศาลาการประเรียนวัดเขาสุกิม ก่อนปีพุทธศักราช 2510